ส่วนภาคอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเรายังอาการสาหัสอยู่นะฮะปรากฏว่าล่าสุดนั้นเตรียมเสนอคณะรัฐบาลชุดใหม่นั้นออกมาตรการหักลดหย่อนภาษีครับ นายโอฬาร จันทร์ภู่นายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านนะครับบอกว่าภาพรวมตลาดรับสร้างบ้านในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ชะลอตัวชัดเจนนะครับคือมียอดทำสัญญาสั่งสร้างบ้านลดลงถึง 15% ในทุกบ้านระดับราคานะครับโดยมีมูลค่ารวมอยู่ที่ 4,505 ล้านบาทเทียบกับครึ่งแรกปี 66 ซึ่งมียอดเซ็นสัญญาสร้างบ้านถึง 5,300 ล้านบาทนะครับนี่เป็นการสะท้อนชัดเจนว่าเศรษฐกิจไทยนั้นชะลอตัวซบเซาหนี้ครัวเรือนก็พุ่งสูงและตอนนี้กระทบไปถึงคนที่มีรายได้สูงแล้วขณะที่แนวโน้มครึ่งปีหลังนะฮะสถิตินั้นตรวจแล้วปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจรับสร้างบ้านนะครับในครึ่งหลังของทุกปีจะเป็นช่วง high season และจะมีการจัดโปรโมชั่นนะฮะบวกกับมาตรการสนับสนุนของรัฐสร้างบ้านลดหย่อนภาษีล้านละหมื่นปลูกบ้าน1ล้านบาทเอาไปหักลดหย่อนได้ 10,000 บาทแต่สูงสุดไม่เกิน 100,000 นะฮะเพื่อที่จะกระตุ้นให้กับผู้ที่กำลังวางแผนสร้างบ้านตัดสินใจช่วง high season ก็คือครึ่งหลังของปีนี้อย่างไรก็ตามนะครับอยากเรียกร้องให้รัฐบาลชุดใหม่นั้นออกมาตรการหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับคนที่ต้องการปลูกบ้านเป็นมาตรการถาวรไปเลยนะฮะเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับคนนั้นอยากจะมีบ้านก็ต้องมีบ้านนั่นเองครับ